พี่พี่ พี่เดี๋ยวค่ะ
อะไรน้อง
พี่เอาหนูไหม
เอาหนู เอาหนูอะไรอ่ะ
เออ เอาไหมล่ะ
เอาหนูอะไรน้อง
หนูเนี่ยแหละ
หนู อะไรอ่ะ หนู
หนูเนี่ยแหละ
หนูยังไงอ่ะ
ก็หนูเนี่ยแหละ หนูหนูเนี่ย
จะมาหลอกขายหนูนา
ไม่ได้หลอก
พี่ ไม่ได้หลอกแล้วจะเอาหนูอะไร
ก็หนูเนี่ยแหละ เอาไหม
หนู เนี่ยนะ
ใช่
อุ้ยมันจะดีเหรอน้อง
ดีสิพี่ อุ่นเนี่ย หนาวแล้วว่า ไม่มี หนาวอ่ะ มันก็หนาว
อ่ะเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่ว่ามาเลยพี่รีบไป
อ่ะพี่มีเท่าไหร่
พี่มีอยู่ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเหรอ
อืม
งั้นเอาเอาเท่าที่พี่มีก็ได้
เท่าที่มีมี
อืม
เป็นหนูนาใช่ไหม
หนูเนี่ยแหละ หนูเนี่ยแหละ
หนูเลยเหรอ
หนูเนี่ยแหละ
อู้พี่ไม่เอาหรอกพี่มีเมียแล้วน้อง
เอ้า